สวัสดีครับพบกับ Cactushairdollแคคตัส DIY นี่ผมชอบเลี้ยงนะชอบความแปลกของเขาคือเป็นนมพันเต้าเห็นไหมฮะนมพันเต้านะเดี๋ยวจะตัดนะฮะจะขยายพันธุ์นะครับแล้วก็จะมากราฟใส่ตอครับมีมีดนะครับที่จะต้องตัดนะครับแล้วก็มีสกอตเทปนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาประมาณนี้ ทีเดียวเลยนะให้ขาดเลยครับ ตอสามเหลี่ยมนะครับตัดแล้วนะครับเรียบร้อย มากราฟให้หัวชนกัน โอเค หมุนนิดนึงก็สกอตเทปแปะเลยนะฮะ ทับมาเลย ให้แน่นนะครับ อีกอันนึงก็พาดตรงนี้นะครับ โอเค นี่นะครับก็เป็นการกราฟขยายตัวที่เป็น นมพันเต้านะครับในส่วนของการกราฟนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรา ก็ต้องรอดูเขานะประมาณสัก10 วันเนาะโอเคแล้วพบกันคลิปหน้าครับ